พ่อสุนทรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสุนทร
สวัสดีครับ
โอ้ฝันแม่นเด้จำได้ติดตา ครั้งแรกที่ว่าฝันเพิ่นออกไปอำเภอเบญจลักษ์แล้วไปเห็นเขาเจ้าขาเนื้อโอ้ยจังใดจังบอกเลขตรงเป๊ะเลย มีหนำซ้ำยังจำได้อีกอีหยังก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านว่าซั่นอย่าลืมเลขตัวเก่าเด้อว่าซั่นแม่นบ่พ่อ
อย่าลืมรถ
อย่าลืมรถเอออย่าลืมรถอย่าลืมรถเนาะ
เออ
อย่าลืมรถ
ทะเบียนรถทะเบียนรถมันอีหยังก่อ
ศูนย์เจ็ด
เออ
แต่ว่าพ่อเราบอกศูนย์หก
โอ้มันเออมันบอกศูนย์หกอย่าลืมรถเพิ่นว่า
ลดลงศูนย์หก
เออทะเบียนรถศูนย์เจ็ดแต่ว่าพ่อเราบอกว่าเอาศูนย์หกเพราะว่าอย่าลืมรถเข้าอีกคือคำคือกันครับผมงวดนั้นก็ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่ได้มาหาพ่อเรามันเนื่องด้วยสถานการณ์ล่ะครับ ผมเนาะสถานสถานการณ์บ่ปกติครับผมก็ย้านมาแล้วก็ย้านพ่อแม่ทางนี้ว่า โอ้ยแฮ่งลำบากใจทุกข์ใจอยู่ยังพากันมาเนาะเพราะสิว่าอืมแนวคนเฮาเนาะก็คิดไปหลายอย่างเอ้ามื้อนี้จังไดก็ได้มาแล้วล่ะต้องมาถามเบิ่งนำคุณพ่อสุนทรว่าฝันจังไดมีเลขตัวใดไปฝากพี่ตอนน้องพ่อฝันจังไดครับงวดนี้
งวดนี้พันว่าแม่ใหญ่มาส่วนไปหน้า ไปหน้าไปพอนั้นลงหวยไปไปพอมองเขา มองสองด่างก็ติดป้าเต็มอยู่
โอ้
ส่วนแม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่บ่หาเอาว่ะเพิ่นว่าเอาหยังเพิ่นว่าของเขาเพิ่นน่ะป้าเต็มด่างเลยเต็มมอง
อืม
ยายเขียวนี่ล่ะไปกับยาย้เขียว
โอ
โอ้ยายเขียว
เออ
คุณยายเขียว
เออ
ผมกำลังสิ
พี่น้องร่วมบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
เออพี่น้องว่า
ผมกำลังสิถามว่าแม่นแม่น้อยอยู่บ่ผมสิว่า โอ้ไปนำคุณยายเขียว
บ่มันก็มีเขียว เออไปเพิ่นว่าปล่อยเอาแล้วของเขาเพิ่นว่าปล่อยก็ได้ลักตัวหนึ่งบัดนี้
อืม <laughs> ก็ยังก็ยังเป็นไรเอาอยู่
เออเออเพิ่นบอกอยู่ไปเอาเด้อลักปลดเอาตัวหนึ่ง
มันหลายเนาะพ่อเนาะ
มันหลายลักปลดเอาก็น่าว่าจักตู้ว่าป่านนี่ บัดนี้ก็เพิ่นว่า ถามเพิ่นมื้อเช้านี่อายุเพิ่นหกสี่
อายุหกสิบสี่ปี คุณคุณแม่เขียวนั่นบ่ครับผม
ครับ เออคุณแม่เขียว
ที่หกสิบสี่
อ๋อ
ฮะ
ในวันหกสิบเก้าบ่น้อเป็นน้องไม่ใหญ่ไป
บ่หก หกสี่เพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นเป็นน้องไม่ใหญ่ไปปีเดียวเอง
เพิ่นว่าอิหยังก็สิเดือนหน้าคือเดือนใดเพิ่นว่าสิเจ็ดสิบนะเพิ่นเจ็ดสิบจั่งใด
<laughs> ก็หกสิบเก้าเดี๋ยวตัวเดือนหน้าก็สิหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แม่นแม่น
ไกยังว่า
เออเออ
ว่าก็สิเดือนหน้าก็สิหกหก
หก
เดือนใด
สิบเก้าเดี๋ยวตัวพอ
หกสิบเก้า หกสิบเก้าคุณพ่อ
เออ
หกสิบเก้าเดี๋ยวตัวเดือนหน้าก็สิเจ็ด
คันเดือน
หกหกสิบเก้า
สิบอีกเดือนอีกบ่กี่เดือน
เออ
อ๋อ
เพิ่นบอกอยู่มื้อเช้าจำบ่ได้
คน
ฮ้วยบ่แม่น
ฝันเราบ่ไปถาม
เออ
หกสี่สิมาบ่น้อ
เขา
นั่นเดี๋ยวสิแปลว่าจั่งใดบาดนี้บนแตะบาตัวเดียว
ปลาตัวเดียวกะ
อืม
ปลานี่ก็สิแปด
นั่นล่ะผมก็ว่าแปดนั่นน่ะ
แปดหนึ่ง
แม่นบ่พ่อ
จังว่าอีกแล้วแปดหกนี่แหล้ว
แปดหกน่ะเดี๋ยวเราแปลบ่คือหมู่เด้เห็นบ่
เออแม่ผมก็หมู่ไว้ว่านี่
ยามยามเราแปลเราสิแปลบ่คือหมู่เด้
เออ แต่ว่ามันบ่ฮู้แปลน่ะจังว่าว่ามันบ่ถือเรื่องนี่
แปดหกครับผม
เออ
พ่อเราว่าแปดหกเด้อ
เออเอาแปดหกนี่ล่ะ
แต่ว่าแม่น้อยว่าแปดหนึ่งแต่ว่าพอเที่ยงคะแนนพอเที่ยงแปลพอเที่ยงกับแปลว่าแปดหนึ่งคือกันเพราะว่าปลาตัวหนึ่ง
เออ แปดหนึ่งบ่เออเอานำแน่ติ
แต่ว่าพอสุนทรว่าแปดหกต้องเอาแปดหกไว้ให้เพิ่นเด้เพิ่นบอกออกมามันสำคัญอยู่เด้ <laughs> จำได้ว่าเอารถกลับเมื่อบ้านมันจะลืมรถเด้อเพิ่นว่าซั่นผมก็ว่าทะเบียนรถมันก็เจ็ดศูนย์แล้วว่าซั่นบ่แม่นเอาหกศูนย์เพิ่นว่าลดลงแต้มหนึงถือกี่หลีแหมครับผมท่านผู้ชม
<laughs> เออ เออ
จังซั่นตัวเอาแปดหนึ่งนำ
บาด บาดนี้บาดนี้อายุนี่หกสิบเก้าเนาะ
แม่นหกสิบเก้าแล้วยายเขียว
คุณพ่อ
เออยายเขียวอายุหกสิบเก้า
นั่นหก สิบเก้ายังอีกสี่มื้อคือว่านั่นล่ะสิเจ็ดสิบนั่น
อืม
อายุหกสิบเก้าปี คุณพ่อสุนทรแปลให้ที่ว่าได้ปลามาตัวหนึ่งลักปลาเขาเจ้ามาตัวหนึ่งแปลให้เป็นแปดหก
หลักอันหนึ่ง เราบ่ให้เอาก็บ่หันเอาเอาตัวเดียว
แต่ว่าแม่น้อยว่าแปดหนึ่ง หกนี่มาแต่ไสซั่นพ่อหก
ฮะ
หกนี่มาแต่ไสแปดนี่มาจาก
อายุแม่ใหญ่นั่นเดี๋ยวเพิ่นว่าหก
อ๋อเราเอามาร่วมใช้กัน
หกสี่นี่เพิ่นว่าซั่น
เรามาร่วมใช้กันอ๋อ
อายุเพิ่นน่ะ
หกสี่หรือหกเก้าพ่อ
น่าได้ยินหกสี่บัดนี้อายุเพิ่นเพิ่นว่าอีกเดือนหน้าก็อยู่อันจะได้กว่าเจ็ดสิบเพิ่นว่าน่ะ
ก็แสดงว่าหกสิบเก้าเนาะ
เออ
<laughs> เออมันฟังผิด
แสดงว่าคุณพ่อนี่หูหูได้ยินผิด
เออมันได้ยินผิด
เฮ้ยกันออกหกสี่นี่ เอฟ ซี สิหายเด้อนี่
โอ้บ่ติดบ่ติดหกสี่ไปนำ
เอา
บ่
บ่
บ่แม่นคือยายน่ะเป็นคนว่า เจ้าบ่ต้องไปเมานำหยังเมาอายุเจ้าของน่ะเห็นบ่หกสามมันก็ออกว่านะเพิ่น
เออ
อืม
เออ ตอนนี้เจะย่างหกสี่มาได้จักมื้อนี่ล่ะหกสี่ว่าเพิ่นเลยเพิ่นเลย
เดี๋ยวนี้ก็เรื่องก็ย่างหกสี่ ผมก็เด้
เอาลงน้ำซั่นเอาหกสี่ลงน้ำ
เพิ่นเลยระแวงตัวนี้น่ะ
เออ
อ่ะติดหกสี่เนาะ
นะหกสี่นั่นเพิ่นเลยระแวงตัวนี้
หกสี่
อ๋อ มันมักออกอายุเพิ่นมักออกอายุอายุของคุณตาสุนทร
แม่น เออกับพศเพิ่น
อ๋อ
แต่ว่าอายุเพิ่นหกสิบสาม
ก็ศูนย์ห้าบัดนี้เพิ่นเกิดปีสิบสามก็ออกแห้งๆนะ
ออกดูเด้
แม่นบ่
ช่วงนั้น
อืมเอาก็บ่หลายหางดอกครับผมแปดหนึ่งแปดหกหกสี่หกเก้า
เออตัวนี้ละ
ไปมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ แต่ว่าคันให้แปลตรงๆนี่คันว่าปลาตัวหนึงมันก็น่าจะเป็นแปดหนึ่งแหละครับผมท่านผู้ชม
ครับ
แต่ว่าพอสุนทรจะแปลบ่คือหมู่อ่าเลขมันก็เข้าอีหลีครับผมจำได้ที่ว่าขี่มอไซค์กลับบ้านพี่น้องเพิ่นว่าอย่าลืมรถเด้ออย่าลืมรถเด้อพอเที่ยงว่าคันรถทะเบียนมันก็ต้องเป็นทะเบียนรถ มันทะเบียนมันเจ็ดศูนย์แต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นมันเป็นหกศูนย์ว่าซั่นรถลงแต้มหนึ่งว่าซั่นออกอีหลีครับผมท่านผู้ชม ออกอีหลีฉะนั้นแล้วก็เอาตามที่พอเราบอกนำเนาะครับผมเนาะแปดหนึ่งป้าน้อยเป็นคนแปลให้พ่อสุนทรว่าเอาปลามาตัวหนึ่งแปลเป็นแปดหกอายุของพ่อสุนทรนี่หกสิบสี่ปีอายุที่คนไปนำนั่นอายุหกสิบ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของพ่อสุนทรเนาะแปดหนึ่ แปดหกหกสี่ค่ะท่านผู้ชมอายุของยายเขียวที่เพิ่นเห็นในความฝันนั่นหกสิบเก้าปีเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่อสุนทรเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะท่านผู้ชมใช้ในการเจรจาค้าขายเนาะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะพกติดตัวไปหันมานี่ค่ะคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยหนุนดวงรับทรัพย์เนาะผู้ใดดวงตกๆเอาตัวนี้ไปใช้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจ่าป้อสิพาไปเบิ่งนำกันค่ะไปค่ะการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดเอ่อผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้างคือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
ถู
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ